Metal Slug เกมดังยุค เก้าสิบ ครับ กลับมาอีกครั้งในชื่อใหม่นะครับ Metal Slug Awakening กลับมาในรอบนี้มาอยู่บนมือถือพร้อมกราฟิกโฉมใหม่ครับ ที่สวยและดูทันสมัยมากขึ้น เล่นง่าย movement ของตัวละคร smooth และเล่นเพลินมีหลากหลายโหมดให้ผจญภัยครับ ก่อนจะไปดูอย่างอื่นในเกม เรามาดูการเล่นกันก่อน ว่าแต่ไอ้ข้างหน้ามันทำอะไรกันวะ <coughs> ขอขอหล่อๆนะน้อง <laughs> เอา อาร์ พี จี ไปหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาแล้วครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เราต้องมาทำภารกิจอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ถือได้ว่ามันมากๆครับ สมัยก่อนนี่จะเห็นในร้านเกมแบบแทบทุกร้านนะครับ มีเกมนี้แน่นอน เอาละเหมือนจะมีเฮลิคอปเตอร์มา น่าจะเป็นบอสนะ ต้องหลบลูกกระสุนหน่อย โยนระเบิด โยนระเบิดไฟ คุณดูทหารซ้ายมือ เขาจะโยนระเบิด ใช่ ออกแรงหน่อยเฮ้ย <laughs> มันโยนไม่ถึงเฮ้ย <laughs> มึงไม่ขยับมานี่ล่ะ <laughs> มึงโยนตกตอนหน้าแล้วใครจะไปโดนให้มึงวะ อ่ะสงสารโดนให้ก็ได้อะ <laughs> ไม่กล้าเข้ามาหรือไงวะ โอเคเรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์ตกแล้วครับ ระเบิดไปแล้ว mission complete เสียงที่คุ้นเคยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมให้น้องผมนี่เก็บเวลอยู่ และผมได้แกล้งเขานะครับ ไปเจอด่านด่านหนึ่งและเขาเป็นคนที่กลัวสิ่งสิ่งนี้มากๆ ไปดูกันว่าเขากลัวอะไร เอาล่ะต่อไปน้องชายของผมนั้นมาด่านที่สามขีดสอง
ชิล
ชิลแน่นอน
อะไรอ่ะ
<laughs> กดท้าสู้ไปเลย
เอ้ยแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันก็เป็นงูง่อยๆตั้งเป็นงูการ์ตูนผมผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เออก็ลองไปดูก่อนแล้วตอนนี้น้องชายของผมนั้นได้ทำการเข้ามาในด่านนี้นะครับ
จะเล่นเกมนี้
เขาเป็นทหารคนหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาในที่ลึกลับแห่งนี้นะ ตอนนี้เจอเขากับรถถังแล้วก็มีทหารออกมาสามสี่คนนะช่วยตัวประกันหน่อย
เฮ้ยลงมา
ช่วยตัวประกันหน่อย ช่วยทาสหน่อย
ขอเลือดได้ปะ
มันเอาอะไรออกมาวะ
โหได้เต็มสามพัน
ได้แต้มได้แต้มได้แต้ม
อยากได้ตังค์อ่ะไม่ใช่ได้ตังค์นี่ฮะมึงอย่าพูดดิ มึงเอาทหารมาสักพันคนก็ได้นะพี่งูไม่เอาเลยในน้ำโห
อย่าข้ามคัตซีนะ
แต่งูอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้กลัว
อ๋อ ก็ไม่ได้กลัวหรอก
เออโอ้
เดี๋ยวก็ละ
ยเหี้ยลิ้นไอ้เหี้ยเล็บลิ้นคนเหี้ยเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนตัวละครก่อนเปลี่ยนตัวละครก่อนเปลี่ยนตัวละครอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนตัวละคร
เออ โอ้ ไอ้เหี้ย พี่ไอ้เหี้ยมันเล็บลิ้นได้มากพี่จริงๆมันเล็บลิ้นมาก
งูการ์ตูนงูการ์ตูนอย่าไปกลัวดิ
ไอ้เหี้ยผมพยายามไม่มองนะแต่ผมผมไม่มองมันอยู่ผมไม่ผมไม่มอง
งูการ์ตูนงูการ์ตูนมึงเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่เล่นได้ไหม
ไอ้เหี้ยอยู่มุมจอ
ไอ้เหี้ยมันแลบลิ้นไอ้เหี้ยมากเลยอะพี่ ไอ้เหี้ยก็ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้ตายไป
เมื่อกี้ไม่ผิดจริงๆมึงเล่นด่านนี้เนี่ย
ที่มันแลบลิ้นแบบงูจริงเลยพี่เออมึงรีบๆไป ชิว
และตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วซึ่งผมจะอธิบายสิ่งต่างๆครับที่อยู่ในหน้าล็อบบี้นี้ให้เข้าใจกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับสำคัญเลยนั่นก็คือตัวละครครับที่เรียกได้ว่ามีหลากหลายตัวละครมากๆครับทั้งตัวละครที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือมาโคนะตัวนี้จะเห็นบ่อยๆเลยในสมัยแบบ PlayStation นะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับ ฟรีโอนะครับแล้วก็ตัวอื่นครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นตัวนี้ครับเขาจะมี skill เฉพาะตัวนะครับก็จะเป็นการขว้างระเบิดมือหนึ่งลูกนะครับโดนศัตรูสร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี skill ultimate ของเขานะครับชื่อว่า Bullet Time นะครับจะเข้าสู่สถานะ Bullet Time ทำให้ความเร็วรวมถึงกระสุนทั้งหมดของศัตรูช้าลงนาเดียนะครับตัวละครนี้ก็จะมี skill โดนัทนะครับที่เอาไว้กินฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะและก็เพิ่ม buff ให้กับทีมได้ด้วยนะครับ skill ultimate นะครับจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างอ้วนนะครับแล้วยิงตัวเองเนี่ยเด้งกลับไปกลับมาในจอนะสร้าง damage ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็จะเป็นความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละตัวละครนะครับแล้วเราก็ยังสามารถเปลี่ยนอาวุธให้กับตัวละครนั้นๆครับซึ่งเราสามารถใส่อาวุธได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนไฟนะครับ อาร์ พี จี Machine Gun อะไรต่างๆนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะซึ่งเรานั้นก็สามารถอัปเกรดปืนได้ด้วยนะครับนี่เลยก็จะเพิ่มพลังให้กับทีมของเรานั่นเองครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของปืนด้วยครับผมมีวัสดุอัปเกรดอยู่ประมาณสองร้อยนะครับตอนนี้ผมจะอัปเกรดเป็นเลเวลสามสิบห้าครับนี่เลย ต้องบอกว่าปืนของเราที่สวมใส่ให้กับตัวละครนะครับเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะซึ่งระบบนี้เรียกว่า core นะครับเราจะสามารถใส่ core เข้าไปได้ core นี้ก็จะมี status ที่แตกต่างกันนะอย่างเช่นตัวนี้นะก็จะเพิ่ม เอ ที เค ห้าสิบสองครับแล้วก็ถ้าเราใส่สองชิ้นขึ้นไปเนี่ย damage อาวุธก็จะเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ นะหรือถ้าสี่ชิ้นนะครับเมื่อยิงโดนศัตรูบนตัวศัตรูจะมีสถานะผิดปกติทุกหนึ่งประเภทสร้าง damage สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง core นะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนนะส่วนซ้ายนะครับก็คือฝั่งซ้ายสุดแล้วก็มีบนนะครับ แล้วก็ขวาล่างนะและเราก็สามารถอัปเกรด core ของเราได้อีกด้วยนะครับทำให้ปลดล็อก status อื่นๆเพิ่มเติมนะตรงนี้หรือว่าเพิ่ม status ที่มีอยู่นะครับให้ดีขึ้นนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมีความเหมาะสมกับปืนนั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นเทเวอร์นะครับเขาเป็นสายโจมตีเขาจะเหมาะกับ shotgun อะไรประมาณนี้มากกว่านะครับหรือทาม่านะครับที่เขาจะเป็นสายทักษะ skill จะเน้นไปทางใช้เทคนิคมากกว่านะครับเลยจะเหมาะกับพวกปืน เอช เอ็ม จี shotgun และก็ boxing gun นะครับถ้าใครอยากเล่นตัวไหนก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับต่อไปก็จะเป็นโหมดการเล่นนะครับซึ่งมีการเล่นหลากหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะต้นคลิปที่เล่นไปนะครับก็จะเป็นโหมดหลักๆที่เล่นเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับบรรยากาศการเล่นก็จะชวนให้คิดถึงสมัยก่อนนะครับซึ่งโหมดการเล่นอื่นๆนั้นก็จะมีโหมดแผนไล่ล่านะครับ arcade รวมพลังท้าสู้นะครับก็จะเล่นกับเพื่อนได้สามคนเลยและก็มี arena สูงสุดและโหมดอื่นที่ยังไม่เปิดนะครับภารกิจเร่งด่วนดวลเดือดมีหมวดท้าสู้ด้วยนะครับ มีฟังก์ชันคลับอะไรต่างๆที่เราจะต้องเข้าคลับก่อนโหจำกัดเวลาอะไรพวกนี้นะครับที่จะมาแบบจำกัดเวลาให้เราเล่นซึ่งผมจะบอก trick ในการเล่นนะครับก็คือหลักๆถ้าเราอยากเก็บเลเวลและก็จบไวๆนะครับจะเป็นโหมด arcade นะซึ่งโหมดนี้จะจบไวมากๆนะครับและแต่ละด่านนะครับก็จะมีรางวัลของด่านนั้นๆนะครับอย่างเช่นเราจะอัปเกรดอาวุธครับก็เลือกเป็นโรงเก็บปืนครับด่านนี้ครับจะมีการ์ดอาวุธ อี เอ็กซ์ พี อาวุธสีฟ้านะครับเอาไว้อัปเกรดปืนได้นั่นเองนะหรือขนส่งชิ้นส่วนครับด่านนี้เราต้องหยุดรถไฟนะซึ่งรางวัลก็จะเป็นคอ อี เอ็กซ์ พี ครับเอาไว้อัปเกรดคอนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อนนะครับเป็นโรงเก็บปืนแล้วกันซึ่งเราก็สามารถจัดทีมก่อนที่จะลงเล่นได้นะครับว่าเราจะเอาตัวละครไหนไป จัดเรียงไงอ่าโอเคโอเค นะจ๊ะ <laughs> ด่านนี้นะครับเราจะต้องระเบิดรถนะครับก็จะต้องทำลายรถทิ้งนั่นเองนะมีเวลาให้หนึ่งนาทีนะครับอย่างที่ผมบอกมันจบไวนะครับแล้วก็ได้ อี พี สองร้อยด้วยนะ เรียบร้อยนะครับจบแล้วนะ Mission Complete ครับ นี่ครับก็จะได้เป็นชิ้นส่วนอัปเกรดอาวุธนะแล้วก็ อี พี สองร้อยเงิน สองพัน นะครับประมาณนี้ครับต่อไปก็เป็นหยุดรถไฟครับรถไฟก็จะเคลื่อนขบวนมาแล้วก็ต้องหยุดนะครับ ห้ามให้รถไฟเคลื่อนขบวนไปได้นะมีทั้งหมดสามขบวนนะครับ อันนี้ก็ขบวนสุดท้าย แค่นี้เลยครับ Mission Complete แล้วง่ายๆแค่นี้เลยครับสำหรับ trick ในการเล่นซึ่งถ้าใครอยากเก็บของอัปเกรดไวๆหรือเก็บ อี พี นะครับ arcade นะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับที่เล่นง่ายแล้วก็จบไวเอาล่ะต่อไปนะครับผมจะไปเล่นแบบรวมพลังท้าสู้แบบสามคนนะครับซึ่งมีพี่ย่ามีแบ็คแล้วก็ผมนะและพวกผมนะครับทั้งสามคนนี้ก็เคยเล่นเกมเวอร์ชั่นยุคเก้าสิบมาแล้วด้วยเป็นเกมหนึ่งที่พวกผมอยากจะเล่นมากๆนะครับเกมนี้เล่นแล้วทำให้คิดถึงสมัยก่อนมากๆเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่นด่านแรกก่อนนะครับซึ่งเราสามารถเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปรบได้นะครับเราสามารถเลือก skill ที่จะไป support ทีมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ammo นะครับซึ่งศักยภาพเสริมนี้นะครับจะเพิ่มการยิง เอ็ม เอส พี ดี แก่ตัวเองในเจ็ดวิขณะเดียวกันจะไม่ใช้กระสุนแล้วก็ First Aid นะครับจะ heal ตัวเราเองแล้วก็สมาชิกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะได้รับโล่ Max เอช พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดูการโจมตีของศัตรูในระยะนะครับซึ่งเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับด่านหรือว่าสถานการณ์นะครับซึ่งผมจะเลือกเป็น ammo นะครับแล้วก็แบ็กจะเลือกเป็น First Aid ส่วนพี่ย่าจะเป็น shield นะครับอันนี้คือเราจะต้องผ่านด่านไปให้ได้พี่มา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 ตามมาตามมาตามมายิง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 
ยิงไปยิงไปยิงไป
เดี๋ยวพี่แทงเองน้องตามพี่มารุ่นใหญ่
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังเอง
ก่อนไปก่อน
เฮ้ยมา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 ข้างบนมีข้างบนมี
ข้างล่างบอส
โอ้ยบอสบอสบอส
บอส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 
พี่บอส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 พี่บอส
โดดโดดตุ้ม โดดโดดโดดหยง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 
เรียบร้อยนะครับไปต่อ
ไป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 
เออไม่โดดลงมาโดดลงมา
ใครเลื่อนรถไหมใครเลื่อนรถไหม
ยังยังยังเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
พี่นิดพี่นิดหน่อยพี่นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
มึงรอให้แบบเหลือน้อยๆอ่ะให้เขาขออ่ะแบ็ค <laughs> อุ้ยบอสบอสบอส ตัวนี้เป็น mini boss นะ
พี่ห้าครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยพี่อยากขึ้นรอดแล้วว่ะฮิวพี่น้องฮิวพี่หน่อยอย่าไปกดใกล้เขาโอ้
แทงแทง
อ่าเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วแต่เขาไม่ได้ไง
ย
ประเด็นกูไม่กูไม่กดชิลด้วยเอาดิ ตายกันทั้งวันนี้แหละ
เอาละบอสมาแล้วนะครับ
บอสมาแล้ว
เออกูนึกเป็นงูไม่เล่น
ไม่อาจจะออกมาเป็นงูก็ได้ ไหนมันอยู่ไหนอะอ๋อโอเค
นี่ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
ข้างบนพี่ข้างบน
เราต้องหลบไปนี่ต้องหลบไปกลมๆนี่ด้วยโอ้หลบง่ายมากเลย
เราต้องหลบเลเซอร์มัน
easy
โอ้โหอย่างแรงเลยอ่ะนั่นจะเป็นป้อมปืน
เฮ้ยระวังด้วยเดี๋ยวระวังด้วยเดี๋ยวระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลบอันนี้หลบอันนี้หลบอันนี้หลบหลบง่ายอยู่หลบง่ายอยู่
หลบพี่หลบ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 
หลบหลบหลบ
สวยแต่ฮิวให้ฮิวให้
อีกสองหลอดอีกหนึ่งหลอด
เออ
เรียบร้อยผ่าน
สวย
โอเคด่านสองนะครับตอนนี้มาแล้ว
โยนปิ้ว ตัวนี้ค่าอะไรนะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยตัวนี้ฆ่าเลย
เดี๋ยวยิงหลังให้ยิงหลังให้
โอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ยิงให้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  ตายตายตาย
โอเคไปต่อมาแล้ว
เฮ้ยระวังโดนระวังโดนเอ้ยมันเล็งผมพี่มันเล็งผมมันเล็ง
มันล็อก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 เลย โอ้ยพี่อะ
เฮ้ยคนอื่นไปตั้งเยอะตั้งแยะเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ซับ damage ให้เพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเป็นแท้ง
อะไรของพี่วะเนี่ย
เฮ้ยไอตัวฮิวอะฮิวหน่อยดิ
หิวหน่อยแบ๊กจะตาย
โอ้ยโคตรแรงเลยมัน
ฮิวผมอยู่ฝั่งนี้ผมอยู่ฝั่งนี้
แล้ว โอ้
พี่เอาไปคนละฝั่ง
มัน
ย
กับผมเลย
กำลังจะ
ชิบหายแล้ว
อีกสี่วิสี่วิสี่วิ
ตาย
พี่ save ไว้พี่
สี่วิ
save ไว้ พี่เลเซอร์แล้วโอเคโอเคโอเคสวย
อยู่ทันโอ้ โห
เจ็บ
สวย
กูอยู่ทางพอดีโอ้พี่ย่าโคตรถึก
เฮ้ยมันไม่ยอมออกจากพี่
มามามาพี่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  เฮ้ยออกออกออก
โอ้
อะไรเนี่ยเฮ
พี่ออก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 อ้อกออกออก
ย จะตายแล
พี่เอ้งพี่เองพี่เองอ้าว
ว
สนามแล้วกับสนามกับสนามแล้ว
เอื้อ
ล่วงไปดิ
ตายตอนจบ
โหแม่งมัน
ตอนจบพอดี
มันโหดเกินอ่ะ
เราจะได้อะไร
ล่วง
perfect เออได้ perfect อยู่ โอ้ยของรางวัลเพียบนะครับเอาละครับเป็นไงกันบ้างกับเกม Metal Slug Awakening นะครับซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับของเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าคำว่าเปิดในมือถือแล้วภาพสวยมากขึ้นการควบคุมตัวละคร smooth ยิ่งขึ้นนะครับทำให้คิดถึงยุคก่อนนะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยหรือสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store นะครับได้ทั้ง iOS และ Android เลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ